ผมก็จะมาแนะนำการใช้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Napkin AI นะครับ การทำอินโฟกราฟิกง่ายๆนะครับ ไม่ไม่ยากนะครับ การทำอินโฟกราฟิกจาก Napkin AI นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เข้านะครับมาที่เว็บนะครับ Napkin AI นะครับ พิมพ์คำว่า Napkin AI นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เข้าตัวนี้นะครับ Napkin AI นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัครก็สมัครเข้า Gmail ก่อนนะครับ เข้าใช้ก่อนนะครับ เราก็ใช้ฟรีก่อนนะครับ อันนี้ใช้ฟรีเลยนะครับ พอเข้ามานะครับ เราก็จะมาเจอนี่นะครับ บวก New Napkin นะครับ ซึ่งทีนี้มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ สาม เมนูนะครับ เมนูแรกนะครับก็คือให้ เอ ไอ สร้างคิดแล้วก็สร้างให้ด้วยนะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นการแนบไฟล์นะครับ แนบไฟล์เข้ามา ส่วนอันที่สามนี่ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ให้เราก๊อปนะครับ แล้วก็มาวางแล้วให้สร้างให้นะครับ เรามาดูเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก่อนนั่นก็คือให้ เอ ไอ สร้างให้นะครับ โดยเราจะพิมพ์พร้อมเข้าไปนะครับ ว่าเราจะให้ เอ ไอ ให้ทำอะไรนะครับสมมตินะครับว่าช่วยออกแบบการวางเป้าหมายแบบ smart นะครับ M A R T นะครับ ให้หน่อยนะครับ เราก็พิมพ์มานะครับ เสร็จแล้วก็ enter เลยนะครับอ่าอันนี้นะครับ เอ ไอ ก็จะคิดให้เราเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราจะทำเป็นเราก็ลากคุมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรูปสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ รูปสายฟ้าอยู่ตรงนี้ คลิกเลยนะครับอ่าคลิกแล้วมันก็จะมีการ generate นะคือสร้างให้เรานะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่าอันนี้ก็เราก็จะได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นรูปค่อยๆไล่ขึ้นนะครับ รูปต้นไม้ เราจะเอารูปอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ แบบโทรโข่งนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับอ่าสร้างให้ใหม่นะครับเราเลือก มีเยอะนะครับ ด้านล่างไล่ลงมาอีกยังมีอีกนะครับ ไล่ลงมาอีกนะครับ ก็มีอีกนะครับ ไล่ลงไปตรงนี้นะครับ มีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ เราจะเลือกแบบไหนสมมติว่าเราเลือกแบบนะครับ เอาแบบขั้นบันไดนะครับผมเลือกได้แล้วปั๊บอ่าเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับเราก็เลือกได้แล้ว นะครับเราจะเอาไปใช้ เราก็คลิกแล้วก็ Export แล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับเราก็จะได้แล้วนะครับเราได้แล้วนะครับอันนี้คืออินโฟกราฟิกง่ายๆนะครับ แล้วถ้าเราจะทีนี้ มันจะมีเมนูนะครับมีไอคอนสี่ตัวอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เราก็จะสามารถที่จะใส่เป็นรูปโมจิต่างๆได้นะครับสมมติเอารูปแมวผมก็เอาแมวมาตั้งไว้ตรงนี้ได้ นะครับหรือเราจะเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ ที่มา จาก นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับอันนี้ นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับการวาดนะครับถ้าเราจะมีการวาดเราก็สามารถระบายลงไปได้นะครับวาดรูปได้นะครับมีการวาดได้ ลายเส้นได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถวาดได้นะครับหรือเราจะแนบไฟล์เพิ่มนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพที่เรามีนะครับแล้วก็อัปโหลดเข้ามานะครับเราจะเอารูปอะไร นะครับเราก็สามารถอัปโหลดเข้ามาได้ อันนี้อัปโหลดภาพมานะครับ อันนี้คือไอคอนที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับทีนี้จะมีอีกอันต่อไปนะครับ อันนี้เอาไฟล์เข้ามานะครับเราก็ ไปแนบไฟล์แล้วก็ไปหาไฟล์ของเราสมมติว่าผมจะเอานะครับ เจ็ดขั้นตอนการปรับวินัย มาแล้วนะครับเราได้ไฟล์มาแล้ว นะครับเมื่อได้ไฟล์มาเสร็จปั๊บมีรูปสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกสายฟ้าตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Napkin ก็จะสร้างให้เรานะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ เราต้องการแบบไหนนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่เราเลือก นะครับสมมติว่า เราเลือกสไตล์นี้นะครับเราจะเอาสีไหนนะครับทีนี้เราก็มาดู นะครับ หรือเราจะเลือกตรงไหนเอาตัวนี้นะครับเราจะแบบไหนเราก็มาดูเลือกสีนะครับ มาดูเลือกสีนะครับอ่าแบ็กกลับมา อันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าเรามันมีหลายสีเราก็มาเลือกสีนะครับ มาเลือกสีนะครับ อ่ากลับไปอีกนะครับ สมมติตัวนี้นะครับอ่าสมมติว่าผมเลือกตัวนี้ได้สีนี้ปั๊บผมจะเอาใช้คลิกขวานะครับ Export แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแบบหนึ่งนะครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับมี อีกอันหนึ่งนะครับคือเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ พื้นที่ว่างเปล่านี้ก็ทำไมก็คือให้เราไป นะครับก๊อป นะครับก๊อปมาวางเลยนะครับสมมติว่าอ่ะผมไปเอามาจากคอร์สนะครับที่ผม ทำไว้นะครับ ผมสมมติผมจะเอาเจ็ด ขั้นตอนการวางแผนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพเอาตัวนี้นะครับ ก็ ก๊อปนะครับแล้วก็มาแล้วก็ วางนะครับวางทีนี้เสร็จปั๊บก็เหมือนเดิมนะก็คลิกรูปสายฟ้า นะครับ อันนี้มันกำลังสร้างให้เรานะครับ สร้างให้เราอ่าเราก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะเอาแบบไหน นะครับเราก็มาดูนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเราก็มาดู ถ้าไม่พอใจเราก็ไปเลือกแบบใหม่นะครับ สมมติเอาแบบนี้แต่ไม่ชอบสีเราก็คลิกนะครับเลือกสีได้นะครับเอาสีนี้ อพอได้เสร็จปั๊บคลิกขวา Export ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้คือง่ายๆนะครับลองไปทำดูนะครับไม่ยากนะครับสำหรับ Napkin AI นะครับ ทำงานนิดเดียวนะครับไม่ต้องไปทำยากนะครับหรือเราจะไปแต่งเพิ่มเติมอะไรก็แต่งได้นะครับสำหรับคนที่นะครับ ทำไม่เป็นนะครับส่วนใครที่มีฝีมือด้านกราฟิกก็สามารถที่จะไปออกแบบเพิ่มเติมได้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ